ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มคลิปนะครับ ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาสารภาพก่อน ผมติด E ครับ EDM โอ้ขอโทษทีครับเผอิญมันไปหน่อย ก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่านี่คือแนวเพลงแดนซ์สุดมันที่ชาวต่างชาติเนี่ยชอบกันมากๆเลยครับ ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเพลงแนวนี้กัน แต่ว่าช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา แนวเทศกาลดนตรี EDM ก็เริ่มเข้ามาในไทยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น อี ดี ซี Thailand เอส ทู โอ Neon Countdown หรือเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดอย่าง Tomorrowland ที่จะมาจัดในไทยปลายปีนี้นั่นเองครับ และด้วยปัจจัยนี้ทำให้คนไทยเริ่มรู้จักแนวเพลงนี้กันมากขึ้น เพราะฉะนั้นเรามาทำความรู้จักกับแนวเพลงนี้กันดีกว่าครับ Let's go โดยคำว่า EDM เป็นคำย่อมาจากคำว่าอีสานแดนผมหมายถึง Electronic Dance Music หรือเรียกตามภาษาบ้านเราก็เพลงตืดฝรั่งนั่นแหละ ซึ่งเป็นเพลงที่เขียนและสร้างมาจากเครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่น Synthesizer หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั่นเอง และแน่นอนว่าความเร็วเพลงแนวนี้มันเร็วกว่าคนที่แอบชอบตอบแชทคุณอย่างแน่นอน ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ ไปจนถึง สองร้อย เลยก็ยังมี แต่ที่สำคัญเลยคือเพลงแนวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อ สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ แต่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ยุค แปดสิบ นู่นเลยครับ ถ้าหากรู้ข้อมูลนี้แล้วทุกคนก็อาจจะคิดว่าโอ้ฉันมีความรู้เรื่อง EDM แล้วอาจจะยังนะครับ เพราะไม่งั้นถ้าบอกว่าเราชอบ EDM แล้วไปคุยกับเพื่อนเนี่ยอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ แล้วนี่ปกติเนี่ยเป็นคนชอบดนตรีแนวไหน
อ๋อ ก็ชอบ EDM ไง
อ่าฮะ แล้วแนว EDM อะไรอ่ะ
ก็บอกว่าชอบแนว EDM
ไม่ก็รู้ว่า EDM แต่มัน EDM แนวไหนล่ะ
ก็บอกว่าประเภท EDM ไงแนว EDM อ่ะเพลง EDM
เอ้าไอ้นี่นี่ไม่เข้าใจคำถามเหรอ ก็ถามว่าชอบ EDM แนวอะไร พูดไม่เข้าใจไงวะ ก็บอกว่าชอบแนว EDM ไงปะโถเอ้ยไม่ใช่เว้ย ก็บอกว่าถามว่าแนวอะไร แนวอะไร แนว EDM เนี่ยแนวอะไรปัญหาเรื่องการสื่อสารเปล่าวะ ก็บอกว่า EDM ก็คือ EDM ไงก็แนวอิเล็กทรอนิกส์อะ EDM อะเฮ้ยไม่เข้าใจที่ถามไงวะปะโถเอ้ยก็บอกว่าถามว่า EDM เนี่ยแนวอะไร แนวอะไร เฮ้ยเป็นคนเข้าใจอะไรยากเหรอวะ ก็บอกว่าชอบแนว EDM ไงไม่เข้าใจเหรอ EDM อะใช่ครับ EDM คือหนึ่งในแนวเพลง แต่ว่าแนวเพลงย่อยของมันก็ยังมีอีกเยอะเลย ถ้าหากคิดว่าการจำปราณจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรว่าเยอะแล้ว เจอการแตกแขนงของประเภท EDM เข้าไปรับรองสลบแน่นอน แล้วมันจะมีย่อยและย่อยลงไปอีก แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ ผมคริส คนชอบ EDM นั่งรถ บี เอ็ม กิน เอ็ม แอนด์ เอ็ม และชอบดูช่อง เอ็ม คอท มีไอดอลเป็นพี่อารัน ผมจะมาเล่าและอธิบายประเภทย่อยหลักๆ ที่คนไทยหลายๆ คนได้ยินผ่านหูกันมา และแน่นอนครับว่าผมจะไม่เอามาหมด เพราะผมก็เหนื่อยเหมือนกัน ซึ่งประเภทย่อยหลักๆที่ผมจะมา ซึ่งประเภทย่อยหลักๆที่ผมพูดถึงก็จะมี Disco House Techno Trance Trap ดี แอนด์ บี Dubstep และแนวอื่นๆที่ผมอาจจะเอามาเซอร์ไพรส์คนดู ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปเปิดตัวการอธิบายประเภทย่อยของ EDM ที่จะเอามาเล่าให้ฟัง หรืออธิบายแบบให้เข้าใจและสบายโดยที่ไม่ต้องใช้ cerebrum หนักเกินไปนะครับ ซึ่งจะดูคลิปหรือว่าฟังอย่างเดียวก็เอาแล้วแต่สะดวกครับ เพราะผมจะอธิบายให้เห็นภาพเอง และเจอกันครับ Let's go